ก็แค่มาไลฟ์สนุกสนุกแต่ว่าวันนี้เราก็มีเพื่อนมาไลฟ์นะครับเลยก็ ไม่ได้เหงาเท่าเดิม
ยูคนเยอะมาก
โอ
โอ้ my god
้ อุ้ยคุณแม่ดูด้วยไม่กดดันเลย สวัสดีครับคุณแม่
ดีค่ะ
ทุกคนในแชทในคอมเมนต์อย่าลืมสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ <laughs> แล้วก็กลับมากับฟิลเตอร์ประจำของ เอ ไอ ฟิลเตอร์ประจำเลยนะเนี่ย
ไอมาอ่านคอมเมนต์ให้ค่ะทุกคน
พอดีเราอ่านภาษาไทยไม่เก่งแล้วก็เอาพรีมาอ่านให้
สวัสดี
นั่นแหละ
ค่ะ
ช่วงนี้ I ไลฟ์เยอะไปหน่อยปะเนี่ยไอบางที I ก็คิดอยู่ I ไลฟ์เยอะไปหน่อยคือแบบ วันอาทิตย์ I ก็ไลฟ์อาทิตย์ก่อนก็ไลฟ์คราวนี้วันนี้วันพุธพุธก็ไลฟ์แล้ว แต่ก็
ค่ะ
ไม่เป็นไร คุณแม่ดูทุกทุกไลฟ์เลยน่ารักมากจริง แล้วเขาก็ มาว่าด้วยเพราะว่าผมทำพื้นเปียก ขอโทษนะครับถ้าไอ เพราะว่า
มีคนบอก มาดึกจัง
มาดึก เฮ้ยมันจะมีรอบหนึ่งเราเคยมาไลฟ์ตีสองนะ วันนี้นะครับ
คนที่กด หนูค่ะ คนติดตามไอขึ้นเลยเนี่ยดู
หืม นอนดึกมากไม่ใช่อะไรเพิ่งซ้อมเสร็จแล้วก็กินข้าวเสร็จ ใช่แล้วครับ
พี่เจ้าหญิงมาดูเหรอ
พี่จะอี มีรู้จักพี่จะอีเหรอ
ใครนะ
หรือว่าจะอีไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่
พี่จะอีไม่เหมือนกันโอเค
เจ้าหญิงเจ้าหญิง
ไม่อยากจะนอนกี่โมงอีกแป๊บนึงแหละน่าจะไม่ไม่นานเพราะว่า วันนี้ไม่ได้มาอะไรมากแค่สนุกสนุก เฉย
เอ ไอ ร้องเพลงหน่อยไหม
ๆใจเย็นก่อนดิไอไม่สบายอยู่
มีคนบอก
<laughs> คือใน TikTok ก็เพิ่งเล่าไปเนาะแต่ว่าเล่าอีกทีละกันก็ ตอนนั้นอะไปเรียนร้องเพลงแล้วร้องปุ๊บครูก็บอกว่า เอ ไอ ไม่ต้องร้องแล้ว คือเสียงมันแย่ขนาดนั้นทุกคนทุกคนฟังออกไหมตอนนี้คือเสียงมันขึ้นจมูกหมดเลยอะแล้วแบบโอ้ย ห่วยจริงๆเลย แต่ว่า เรามาเล่นเกมดีกว่าเฮ้เฮ้เฮ้ อย่างแรกที่ไอต้องการก็คือกระดาษหรืออะไรก็ได้
ชื่อพรีมนะคะ
ไอไปเอาของก่อน ดูดู
เอไอมีคนถามว่าเพื่อนสาวเหรอ
มาถึงอะไรเพื่อนสาวโทษทีภาษาไทยไม่เก่ง
ไออะไอเป็นเพื่อนอยู่
อ่ะ ฮะใช่ ก็ก็ก็ใช่อะไรคือคำตอบเหรอ
ใช่ แค่นั้น
โอเค เรามาเล่น เอ็กซ์ โอ กัน
น้องพอ น้องพอค่ะดู น้องเยอะมีคนบอก
ยู พร้อมไหม อุ้ย
ทำอะไร
เล่นเกม
พร้อมไหม
เล่นอะไร
เอ็กซ์ โอ แป๊บนึงนะอันไหนก่อน อันนี้ไหมโอเค
ไม่มี ฟิลเตอร์เล่นเหรอ
นี่อันนี้คือไม่ไม่ใช่ไอทำเอง <laughs> อันนี้นะคือ เอ็กซ์ โอ ก่อนอันนี้คือหนึ่งสองสามแล้วก็ต่อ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 ไป ยูเอาอันไหน ไป
ไอเอา หนึ่ง ทุกคน กำลังทำอะไร
เล่นเกม เอ็กซ์ โออยู่
ค่ะ อันยอง
สามเหรอหนึ่งสองสาม
อันข้างล่างอยู่อ่ะ อันตรงกลาง ข้างล่าง อีก
เสมอแล้ว
เออ
ไอไม่มีวันแพ้หรอกนะเอาจริง
ชนะ
ใช่เนาะตรงนี้เนาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสมอ
ไปเลยไอไม่
ไอไม่มีวันแพ้คราวนี้ไอเริ่มมาดูกันว่าไอจะชนะไหม
ชนะไปเลย
ปุ๊บ ไอเริ่มตรงนี้
ไอเอาอันที่สาม
โอเค อันนี้เล่นยังไงก่อน ถ้าไอไปตรงนั้นมันจะได้ไหมนะ
คน
ไอต้องเล่นตรงไหน
เล่นออนไลน์ด้วย เอไอว่าง เหรอลูกมีคนถาม
อะไรนะ
ว่างเหรอลูก
ใช่ เอาจริงไม่เคยว่างต้องนอนแต่ว่า ขี้เกียจขี้เกียจนอน เราเล่นตรงไหนดีเนี่ยเอาละตรงนี้แล้วกันมามาตรงนี้ตรงนี้
เอา ไอเอา อืมอันข้างล่างของไออันที่สามอะ
ตัวนี้
no ลงมาอีกอัน
ตัวนี้ โอเค
yes ตรง ตรงกลาง
อ๋อเกือบไปแล้ว เออเสมอ
เออ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็
ถือว่าไม่แย่ ถือว่าไม่แย่
สนุกไหมไอคนถามเยอะเลย
สนุกมาก ผมแนะนำนะครับ ใครที่ว่างๆอะชวนเพื่อนมาเล่น เอ็กซ์ โอ ตอนห้าทุ่มเลย
คนบอกว่า
เปลี่ยนมาเป็นเมนพี่พิมพ์ได้ไหม เอ ไอ
เอ้า ก็เมนสองคนไม่ได้หรอ ใครเปลี่ยนเมนคืองอน
ง่วงหน่อยลูก แม่นี่ง่วงมากเลย พิมพ์สู้ เอ ไอ สู้ Energy ไม่ไหว
เราเป็นคนที่นอนยากนะเอาจริงคือเมื่อก่อนอะตอนเด็กอะนอนเร็ว ถามพ่อแม่พ่อแม่ยังดูอยู่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมเพื่อน
พ่อแม่ดูอยู่ทุกทีเลย ก็ถามคุณแม่ได้ เมื่อก่อนอะนอนเร็ว ตอนเด็กแบบเด็กมากนะ นอนแบบสองทุ่ม
เดี๋ยวผมคอย
แต่พอแบบโตขึ้นเนี่ยเริ่มโตขึ้นก็เริ่มนอนดึกขึ้นดึกขึ้นใช่ไหมจนถึงตอนนี้ก็คือนอนดึกมากๆ แล้วก็มีช่วงที่แบบอาจต้องกินยาด้วย นั่นแหละ
แม่
คำถามนี้ดีมาก เอ ไอ เป็นพี่เปอร์หรือเปล่า คำถามนี้มันต้องดูสถานการณ์นะครับ ถ้าแบบสมมุติคุณพ่อหรือคุณแม่ดูอยู่ ไม่ครับ ผมเมนเอ แต่ถ้าไม่ดูอยู่ใช่ครับ ผมเมนพี่คอปเปอร์ คุณแม่ดูอยู่ ใช่แล้ว ก็เป็นเหตุผลที่เราเมนเอนะ เอ๊ะไม่ใช่ด้วย เอ ไอ นอนดึกนะ ครับ เออ ก็จริง ก็จริง เราก็ควรจะเริ่มนอนเร็วขึ้น น่าจะเป็นเหตุผลที่เราป่วยแหละ เพราะเรานอนดึก แล้วยูไม่ป่วยได้ไง ยูก็นอนดึกนี่
ป่วยตลอด
อ๋อ โอเค โอเค ไม่ใช่ไม่ป่วย ก็ป่วยด้วย make sense แล้ว พูดเล่นนะ คือเอาจริงไอก็ไม่ดำแบบข้างตาไม่เคยดำเลยอะไม่เคยเป็นมาก่อนอะทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเป็นเลย
คือหนูสั่งอะไรมากิน ไม่กินและ
กินกินเนี้ย เป็นกินไปสองอันกินนี่กินเลยเดี๋ยวนี่ออกนี่
อืมเลย ไม่เอา
ยูคิดว่าน้ำดื่มอะไรคือแบบ number one เก็ตปะ
เนสเล่อยู่
ไม่ใช่แบบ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 อะไรก็ได้อ่ะ
ไอไม่
อ่าพวกอะไรนะ ไอหมายถึงแบบพวกแบบชานมอะไรแบบเนี้ยชานมไข่มุก
อ๋อ กิน
อะไรนะ
ไอชอบกินชานม
โอเคก็ดี เอาจริง
พี่พิมทำ
เอาจริงไอชอบคือชานมไข่มุกดีแต่ว่าอันที่ไอสั่งตลอดอะจะเป็นแบบนมไม่ใช่ชานมอะเป็นแค่นมเลยนมกับไข่มุก นั่นแหละ
กินกี่โมงก็ได้
ยัง โอ้ย พี่พิมกินหลังกล้องได้ไหมคะ ได้ค่ะ
อ่ะ ยินโชว์ก่อน
ฮัลโหลพี่อาร์ต
สั่งแม็กเลย
แต่ละ คนที่อยู่พูดถึงคือไอไม่รู้เลย
เพื่อนไอ
ไอเหมือนแมวเลยแป๊บหนึ่งนะ คือเราใส่ฟิลเตอร์หมา แล้วมันก็ไม่เคยมีใครที่แบบเรียกเราว่าเป็นแมวด้วยนะแล้วเรามาเป็นแมวได้ไง เรามาเป็นแมวได้ไงก่อนฮะ เชื่อว่าว่างจริง ก็ต้องเชื่อ <laughs> เห็นมาไลฟ์ก็คือว่างถ้าไม่ว่างก็ไม่มาไลฟ์
ทุกคนหิวอะดิ
ไม่เป็นไร
หาอะไรกินเร็ว
แล้ว
กิน
แล้วนี่อยู่ กินอะไรเนี่ย What is that?
พาย
โอเค ก็โอเค พายไอ้แบบไอ้ไม่เคยลองกินพายเลยแล้วตอนที่ไอ้กินไอ้ก็แบบไอ้ไม่เคยแบบชอบกินแบบกินจริงๆอ่ะ
จริงเหรอ
เออ พายอะไรก่อน
สับปะรด
เหมือนเอก็เคยกิน หนูจะนอนแล้วนะฝันดีครับพี่ หรือเอาจริงไม่ต้องฝันก็ดีแปลว่านอนสนิท
พี่พิมกินอวดแม่มาก
เอเอน่ารักไหมเอไอ เอาละ อ่าน่ารักไหม น่ารักก็ได้น่ารักก็ได้
แม่อยู่
อันนี้คือคุณแม่หรือ
เอเอเขานิ่งมากกว่า
แล้ว เอ ไอ คุณแม่บอกให้นอนได้แล้วดึกแล้ว
เอาจริงดิ คุณแม่ครับ นอนได้แล้วเด็กๆดึกแล้วครับ
อืม
คือพอดีว่าผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับคุณแม่
แม่ให้นอนแล้วไปเลย
อ๋อใช่ไอลืมไอไออุ้ย ไอไอไอว่าจะบอกอยู่ก็ก็คืออะไรนะก่อนหน้านี้ไอเห็น TikTok ใช่ไหม แล้วก็ในคอมเมนต์อะเขาก็บอกว่าอะไรนะเอไอเรียกคุณแม่ว่าแม่แล้วแล้วเอเอเรียกว่าแม่แม่ซึ่งก็จริงใช่ไหมแต่ว่าที่ไม่ถูกอะคือจริงแล้วเรียกว่าแม่แม่เหมือนกันไอแค่อยากมาบอกเพราะตอนนั้นไออ่านอยู่ไอแล้วไอก็แบบเฮ้ยไอก็เรียกว่าแม่แม่นะ นั่นแหละไอแค่ไปเห็นคอมเมนต์ดูแต่แค่ว่าแบบตอนไลฟ์อะไม่รู้ว่ามันเป็นแบบภาษามากกว่า I guess มันแบบ flow มากกว่าบางทีไงแต่ว่าถ้าปกติอะวันๆก็เรียกแม่แม่แค่นั้นแหละ เห็นเห็นคอมเมนต์มาเลยก็แบบ
บอกว่า
พูดไปเรื่อย
เอ ไอ นอนเท่ากับแฟนคลับนอนยูทำแฟนคลับไม่ได้
โอ้ คือโทษเราแล้วคือมันมันมันคือที่เราแล้ว
พูดเฉย
ขอโทษแล้วกันนะ ขอโทษแล้วกัน เอ ไอ ถาม เอ ไอ ให้หน่อยว่าทำไม เอ ไอ น่ารักจัง ทำยังไงก่อน เอ ไอ ทำไมน่ารักจัง I don't know <laughs> อ๋อ I รู้แล้ว I รู้แล้วเพราะว่าคุณแม่ครับ เออคุณคุณแม่เลี้ยงมาอย่างดีครับ เออ อย่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนอนนะไอพิมเห็นไหมเขาไม่อยากให้เราไปนอน
แกแม่อยู่ให้ไปนอน
อ่า ไม่เป็นไรครับ คุณแม่ นอนเรานอนได้ทุกวัน แต่ว่าเจอแฟนคลับก็เจอได้แค่บางวัน
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ พูดเล่นนะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปนอน เดี๋ยวไปนอน เอ ไอ คือที่สุดของเอาตัวรอด <laughs> จริงครับ ผมเป็นคนสู้ชีวิต แต่ชีวิตก็สู้กลับนะครับ เอ ไอ พวกนี้ทำอะไรคะ อืม บอกไปแล้วกันมันไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้น เขาปล่อยแล้วเนาะ เออเขาบอกกันแล้ว ก็พรุ่งนี้ไปงาน เปิดตัว Black Gem นั่นแหละ
ที่ไหนอ่ะ
อยู่คงจะงงอยู่ มันเป็นอะไรนะ เหมือนแบบคล้ายๆ Academy แล้วก็ไปร่วมกับ Harlem กับ G Vocal แล้วก็ทำเป็นแบบโรงเรียนใหม่ประมาณนั้น
อ๋อที่ รู้แหละ
ยูเคยไป Harlem ไหมล่ะ Harlem Shake อะ
ไม่เคย
ไม่น่าเออ ใช
แต่ว่า
่อยู่เป็นอีกที่ นั่นแหละ The there we go เฮ้ย หรือว่า เรามาคิดชุดของพรุ่งนี้ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวให้ให้ให้มันเป็นเซอร์ไพรส์ ไม่เอานี่คือเพราะว่า มันดึกแล้ว เดี๋ยวแม่แม่เริ่ม แม่เริ่มว่าแล้ว
อืมไปนอนเลยแม่ว่าแล้ว
เฮ้ย เราเห็นอะไรแล้ว ไออ่านเม้นเราเราจะตั้งใจเรียนจริงๆสัญญาครับ นี่ผมอ่านแล้วครับ ไปตั้งใจเรียนนะครับ <laughs> เอาจริงแป๊บนึงนะ เราจำดีกว่า ถ้ารอบหน้าเรามาไลฟ์อะ ต้องแบบมาโชว์คะแนนดีๆนะให้นะ โอเค เดี๋ยวลองจำดู screenshot แล้วกันนะ <laughs> ขออนุญาตนะครับ เราจะจำเอาไว้ รอบหน้า ขอแบบ ซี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  ไม่กดดัน เนี่ยรู้จักพิมพ์ไหม ไม่รู้จักครับ พิมพ์คือใคร พูดเล่น จะไม่รู้จักได้ไงก่อน มาไลฟ์ด้วยกันก็ต้องรู้จักกันเนาะ เอไออ่านเม้นจะกินมะม่วงไปกินเอ้ยมะนาวอุ้ยอ่านผิดด้วยมะนาวเออไปกินมะนาวเลย <laughs> คือแบบพอเราเห็นมะปุ๊บอะเราจะคิดมะม่วงเลยเพราะว่าไอชอบมะม่วงยูรู้ยูรู้ปะ
อืมไม่รู้
คือแบบ ตั้งแต่ นานแล้วอะไอเป็นคนที่ชอบกินมะม่วงเนี่ยใช่ไหมแล้วก็แบบทุกคนก็หลายคนก็รู้ว่าแบบ ชอบกินมะม่วงมากๆแบบกินทุกวัน เราก็ไม่เบื่อ เลยแบบมันก็คล้ายๆเป็น character ของเราแล้วอะที่จะชอบกินมะม่วง ทุกคนก็เริ่มแบบบอกให้เราอ่านแล้วแต่ว่า อันนี้ดีเอไออ่านเป็นแล้วเราจะเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีครับ
เก่งมาก แต่แม่บอกให้ยายไปนอนละ
ก็แปลว่าเราเองไม่ใช่เด็กดี
<laughs> ติวเตอร์กินปลา
ฟิลเตอร์อะไรก่อน I คิดว่า I ก็ต้องเริ่มเปลี่ยนฟิลเตอร์แหละเพราะว่า ทุกคนเห็นฟิลเตอร์นี้บ่อยมากๆมันเป็นแบบฟิลเตอร์ที่ I ใช้มาตั้งแต่วันแรกอะอะไรไม่เคยเปลี่ยนเลย
เพื่อ เอ ไอ
ใช่อะอาจจะตีลังกา เอาเลย ทุกคนรู้ไหมว่าเพลงแรกของ เอ ไอ อ่ะ คือแบบ ตอนนั้นอ่ะ พี่เอที่เป็นโปรดิวเซอร์ใช่ไหมของค่ายยูรู้จักไหม ไม่น่ารู้จัก
โนเอฟู
รู้จักโอเคโอเคใช่เออ
ใช่ไหม ที่แอตตันไม่รู้
ดีมาก ก็ เขาบอกให้ไอตีลังกาเว้ยเขาบอกว่าถ้าขึ้น stage แล้วอ่ะตีลังกาลงไปเลย <laughs> เพราะว่าอะไรนะ stage แรกที่แบบเล่นเพลงเพลงแรก ใช่ไหมเป็น T-pop Contest ใช่ไหมน่าจะใช่แบบเป็นเปิดเพลงเลยรอบแรกแล้วก็พี่บอกให้ตีลังกาลงเวที <laughs> โอ้ยสุดๆ เอ ไอ จะเปลี่ยนสีผมไหม ไม่น่าครับ แต่จะเปลี่ยนทรงผมอีกสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งน่าจะ สี่ห้าเดือน มั้งหกหกเดือน เพราะว่า เพราะว่า <laughs> เพราะว่า เราจะไปไม่มีผมแหละ so sad รอดอไง
อ๋อ อ๋อ
ไม่เป็นไร explore look ใหม่แต่ก็อีกนาน ใครจะไปรู้อาจจะติดใจก็ได้ ทำสีนี้ต่อไปเลยๆนะ เอ ไอ มันสำคัญต่อชีวิตเรามาก <laughs> แปลว่าอะไรก่อน
เนี่ย
คือแบบ
คนบอก
อือหือ มีคนบอก
แม่บอกไม่ไป
แม่บอก
แม่บอก เอาเราไม่เห็นของแม่โทษทีนะครับคุณแม่
ไม่ เล็ก
เอ๊ะ มันมีคนในนี้ที่เป็น birthday เหรอ มาทาลิคาซาวังวอง I'm sorry if I pronounce that wrong. Anyways, um happy birthday. I hope you have an amazing year. นั่นแหละ เอจะนอนกี่โมง ไม่โมงดีกว่าครับ กี่ปีครับ อุ้ยเปลี่ยนมุมกล้องแล้ว
ไม่ได้เปลี่ยนมัน มันซูมเองมั้ง
อ๋อไปก่อน
ไม่รู้ บอกฝันดีหน่อยครับ เอ ไอ
อันนี้ครับ
บอก
บอกอะไร ไอ้ก็บอกแล้ว
อ๋อ
มีใครเรา มี มีใครเรา มีใครเห็นเราไหมเห็นครับ <laughs> ยูยูเห็นไปถามไอไออ่านภาษาไทยไม่เป็นเลย
เออไออ่านให้อยู่เนี่ย
เอ ไอ พูดภาษาอังกฤษยาวๆหน่อย Hello everyone. <laughs> I don't know what to say. What should I say? Give me questions if you can. Well, you พูดภาษาอังกฤษเป็นใช่ไหม
นิดเดียว
เอาจริงดิโอเค Well, that's the end of it. It's fine. I'll speak a little bit longer. Is that is that long enough? I think so. That's good enough. That's good enough.
อืม
I stop now.
อืม It's good enough นะ
ห้านาทีไปนอนดีกว่า ไม่ใช่ไปนอนห้านาทีไปอาบน้ำดีกว่า
เออแม่ว่าแล้วไปเลย
ห้านาที สี่นาทีแล้ว
โอเคห้าสิบห้าใช่ไหม
Oh wow, you can add. How old are you on this year? Ah, uh, sixteen. Yeah, I'm sixteen this year. อุ๊ย เราเริ่มโตแล้ว <laughs> จะสิบหกแล้ว ไอเริ่มเข้าค่ายตอนไหน ไอเข้าค่ายสิบสามหรอ ไม่สิบสี่สิบสาม สามปีแล้วหรอ แต่ว่า ไอไม่รู้ ไอไอคิดว่าไอจำผิด
มีคนบอกว่า <laughs> อยู่คุยกันรู้เรื่องใช่ไหม
ไม่ พูดไปเรื่อยนี่แหละ
รู้บ้างไม่รู้บ้างค่ะ
เอ้า
พิมพ์บอกฝันดีโอนสิบบาทฝันดีนะคะ
โอนจริงอะ อีกห้านาทีแปลว่าอีกสักห้าชั่วโมงนะครับ
ใครไลฟ์กับอยู่ฮะอยู่
ไม่ไม่เป็นไร ถ้าอยู่ไม่ไลฟ์เดี๋ยว I ไลฟ์เองก็ได้
เออเห็นไหมล่ะ
November นี้จะสิบหกแล้วหรอ วันนี้เพิ่งเกรดแปดเอ้ย วันนี้เกรด เอ้ย ตอนนี้เกรดเก้าแล้ว จุดๆใกล้จะจบเกรดเก้าแล้วเนี่ย เป็น quarter สุดท้าย นั่นแหละ แต่ก็เครียดนิดหนึ่ง เพราะว่า
เอ๊ะ คนถามว่าเมนใครในวงบัส
ดูก่อนว่าแม่อยู่ไหมเมเนเอครับ เมเนเอเมเนเอ
เราก็
เอเอ number one ครับ
มีเมนหลาย
number one แม่แม่จะว่าไอไหมห้าสิบห้าสิบ ต้องดูว่าใครจะกลับถึงบ้านก่อน ถ้าไอนอนก่อนเขากลับถึงเขาก็จะว่าไม่ได้ ไม่ก็แม่แม่เขาอยู่ข้างล่าง <laughs> แล้วเขาก็เดินขึ้นมาอยู่ตอนนี้
โดนแม่ว่าเนี่ย เคาะประตูยัง
โอ้โห ประตูเปิดอยู่เนี่ย เปิดแบบเปิดเต็มเลย
พี่เห็นใครบอกว่า
เพื่อนไอบอกว่าตรงของที่ของเรานิวซีแลนด์น่าจะนิวซีแลนด์นะเขาบอกว่า it's five a m ก็คือตีห้า
พิมพ์จอดเมืองไทย
เราจะอยู่ถึงตีห้า
นะ
พูดเล่นนะพูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น
คนถามไอว่าไอเมนใครในบัส
ใครละใครละ
แล้วแม่อยู่อยู่ไหม
เอาละ เอาความจริง เอาความจริงไปเถอะ เอาความจริงไปเถอะ
อืม แป๊บนึงไอขอคิด
เออให้เวลาพี่พริมคิดก่อนกันหนึ่งแต่ทุกคนตอนนี้ก็คิดอยู่ว่า เอ เอ เท่ากับเปอร์ <coughs> เบาๆทุกคน
มีใครบ้างนะ <laughs> คนเยอะอะ
他也不仅จะปีนหลังคาบ้าน是去做嗯嗯我说了我说中文了啊去做
นึกไม่ ออกเมนใครในไดซ์
ยูยังไม่ได้ตอบตอบอันแรกเลยยูมีใครในบัส
ไอตอบแล้วเมื่อกี้อยู่ไม่ได้ยิน
อ้าวไอไม่ดีเองโทษโทษโทษหูไม่ดีหูไม่ดี มีใคร
ไอตอบ ไม่พิมกินต่อได้ไหมคะไม่มีอะไรกินแล้ว เอไอเมนใครในไดซ์
ทุกคนดีหมดนะครับ ผมชอบทุกคน แต่ถ้าให้เลือกคนหนึ่งก็ชอบพี่เจ เพราะว่าลายเต้นสวย
เป็นคน
จริง
เราได้ยินข้างหลังว่าเขาพูดว่าคนเดียวกัน
อันนี้น้องมินนี่ปะใช่ไหม
อืมอืมมินนี่มาเหรอ
ใช
ฮะ
่
ฮะเอ๊ะจริงจริงดิจริงจริงดิเอ้ยเอ้ยมินนี่มาไลฟ์ไหมมินนี่มาไลฟ์ไหมจ๊ะ มินนี่มาไลฟ์ไหมจ๊ะ เอ้ยมันห้าห้าแล้วโทษทีนะมินนี่
ก็
เราเป็นคนทำตามคำพูด เราไปอาบน้ำแหละ
อุ้ยคำถามนี้มาแล้ว
อะไรเหรอ
พี่เมนใครในบัส เออ จริงๆแล้ว
เมืองไทย
เมน เมน พี่อเล็กค่ะ
โอ
แต่ว่า
้
แต่ว่ารู้จักพี่อาโบด้วยแล้วก็พี่เจด้วยค่ะ เมนหลายคนเลย เขิน
อะเอ๊ะเราลืมไปเลยว่าเราจะพูดอะไร อ๋อใช่
มินี่กี่โมง
ไม่ครับทุกคน คือเราไม่ได้เมน พี่คอปเปอร์ เราไม่ได้เมนพี่เอด้วยซ้ำเราเมนพี่ยงครับ
เอา
วันพี่ยง เริ่มไม่น่าใช่แล้วเริ่มเริ่มมั่วแล้วเริ่มมั่ว
เฮ้ยเอ๊ะ ห้าหกแล้ว
ใช่ ไปแล้ว bye bye ขอบคุณที่มานะครับ
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ครับทุกคน bye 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 bye